การจับกุมคดียาเสพติดนะคะหลายพื้นที่เลยทีเดียวค่ะรวมถึงความคืบหน้านะคะกรณีของคุณแพทย์ณปภาหลังจากที่เข้าให้ปากคำกับทางตำรวจไพศาลสินได้พูดความคืบหน้านะคะหลังจากที่คุณแพทณปภาภรรยาของคุณเบนซ์เรซซิ่งซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีร่วมกันฟอกเงินเครือข่ายค้ายาเสพติดเดินทางเข้าให้ข้อมูลเมื่อวานนี้โดยบอกว่าคุณแพทเนี่ยยังไม่ได้เอาเอกสารทางการเงินโดยเฉพาะเอกสารความเคลื่อนไหวในบัญชีตอนนี้เอกสารมีเพียงแค่สัญญาว่าจ้างบริษัทโฆษณาจำนวนหนึ่งล้านบาทมา
เออ วันนี้ผมจะมาตั้งค่าเฉยๆนะครับ อย่าเพิ่งสนใจเลยเลย เดี๋ยวค่อยไปเจอ กันนะครับ ผมจะ ผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ อืม โอเค โอเค เดี๋ยวตัดไปเลย โอเค เข้ามาถึงแล้วครับในเกม Minecraft โอเค เข้ามาถึงแล้วนะครับ ในเกม Minecraft อาจจะแหลกหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาตอนมืด ผมก็ได้เล่นแล้ว สักพักนะครับ อืม เอ่อ กระโดดตัดไม้ ด้วยผมต้องสร้างโลกใหม่แล้ว เนี่ย โอ้ย เงยหน้าไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอ ขอเข้ามาปรับของก่อน อืม เร็วๆดิ โอเค
สุริวิภาคนนี้จะปลดล็อกรหัสต่างๆแล้วก็ตั้งรหัสใหม่ของตัวเอง พอไปถึงที่ร้านก็จะปลดล็อกรหัสใหม่ของตัวเองต่อหน้าเจ้าของร้านทำให้สามารถขายโทรศัพท์มือถือที่ขโมยมาได้โดยไม่มีใครสงสัยนะครับซึ่งคดีล่าสุดเกิดขึ้นที่ห้างเดอะมอลล์บางพระท่าพระเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมากับเด็กนักเรียนชั้นม
โอเค
หก ที่วันนี้เนี่ยนะครับ
ไม่ต้องละ จะเสกของมาเลยครับ
ที่อยู่ข้างๆผู้ต้องหามาชี้ตัวนางสาวสุริวิภาในวันนี้ด้วยซึ่งผู้ต้องหาก็สามารถที่จะจับภาพได้ทุกอย่างเลยนะครับไปฟังเสียงผู้ต้องหากันครับขอไปฮะไปฟังเสียงผู้เสียหายกันครับ
พี่เปิดหน้าเลย พี่ขอโทษ พี่เปิดเลยพี่ไม่ต้องขอโทษพี่เปิดหน้าเลย พี่เปิดหน้าค่ะ พี่พี่ทำพี่ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
โอเค
พ่อแม่พี่รู้ไหมว่าพี่เป็นคนแบบเนี้ย
ผมก็ขอ
แบบ คนอื่นเขาหวังดีกับพี่นะเว้ย
เออ ก็ถูกแล้วนี่
นางสาวสุริวิภานะคะก็ก่อเหตุในลักษณะนี้ในห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศมากถึง ยี่สิบสี่ แห่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสองค่ะ
ผมก็ขอจะ
ก็รวมแล้ว แปด ปีแล้วนะคะมีทั้งหมด ยี่สิบหก คดีมีหมายจับทั้งหมดสิบสอง
จบ คลิป
หมายโดยนางสาวสุริวิภาก็สารภาพนะคะว่าทำไปเนี่ย
นะครับ ขอ เพียงแค่
ว่าการเอาเงินไปเลี้ยงดูลูก
หนึ่งไลค์ก็พอนะครับ
แล้วก็ลูกของตัวเองด้วยนะคะหลังจากที่ก่อเหตุก็ไปกบดานอยู่ที่จังหวัดสระบุรีกับพ่อแม่ส่วนความรู้เรื่องการปลดล็อกโทรศัพท์มือถือเธอบอกว่าเธอเรียนรู้มาจากในอินเทอร์เน็ตค่ะซึ่งหลังจากที่แถลงข่าวแล้วตำรวจก็จะควบคุมตัวนางสาวสุริวิภาส่งฟ้องศาลแขวงธนบุรีในข้อหาลักทรัพย์พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรก็เลยฝากเตือนประชาชนบอกว่าอย่าหลงเชื่อคนง่ายค่ะซื้อของใส่เองมากไม่ได้นะคะต้องดูให้ถ้วนถี่ก่อนหรือว่าอย่าไปส่งทรัพย์สินให้กับคนแปลกหน้าด้วยคือดิฉันจำได้ว่าเมื่อหลายปี
โอเค ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่ เท่านี้ก็นะครับ